สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles ตอนนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ยังอยู่ตลาดเขียวชุมชน ตลาดคนไทยยิ้มได้เมืองสุรินทร์นะคะ ก็ทุกๆวันเสาร์ หอประชุมอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ เราก็มาเดินตลาดกันนะคะมีอะไรกันบ้าง คนเริ่มเยอะสายๆนะคะ ตอนเช้าไม่ค่อยมีคน
สแกนจ่าย
เนี่ยนักร้องเสียงดีมากเลยนะทุกคน
ครูนะครับครับ
คนละครึ่งนะทุกคน คึกคัก ก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีนะ ร้านนะคะมีคนละครึ่งนี่จะคึกคักอู้ฟู่เลยนะทุกคน ไก่เข้าแถวเลยยาวเลยนะทุกคนเนี่ยผลไม้เข้าแถวคนละครึ่งนะทุกคนคนละครึ่ง
คนอย่างนั้นมันจะไว
เนี่ย ก็กระตุ้นเศรษฐกิจนะ คนละครึ่งพลัดนะทุกคน ใช้วันละ200นะ ใช้ไปเถอะภาษีของพวกเราก็ใช้ไป ทุกคน แดนมินจะพาไปดูลูกชิ้นปั้นสดนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ หมูฝอยแม่สมบูรณ์นะคะ ขายอยู่ตลาดเขียวชุมชนตลาดกินมอ ก็เลยอ่ะ ก้าวหน้าเนาะ ชินไอหมูฝอยแม่สมบูรณ์ค่ะ ตลาดเขียวชุมชนนะคะ ขายอีกก็ตลาดนัดกินมอ
ลูกเอาไว้เลี้ยง เอาเป็นคู่เราเลย เลี้ยงใคร
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวลูกชิ้นปั้นสดเมืองช้างนะคะ อร่อยปั้นใหม่ทุกวันนะทุกคนนี่อยู่ตรงจุดนี้นะคะ
ปั้นเสร็จนะครับ
เพิ่งเสร็จแล้วนะ ปั้นสดนะคะ โอ้โห น่าทานมากเลยนะทุกคน เนี่ย เขาก็ย่างนะ ไม้ละ10 บาทเท่านั้นนะ
ย่างก็มีครับไปถ่ายย่างด้วยนะครับ
จ้ะ
จะเป็น10 แถม 1
ซื้อ10 ไม้แถม1ไม้ โอ้โหโปรโมชั่น เขามีน้ำจิ้มให้ด้วย อร่อยอร่อยนะทุกคน
โปรนะครับโปร
โปร ลูกชิ้นปั้นสดมือเมืองช้างนะคะ
ครับถ่ายรูปมาด้วย
ก็ อร่อย
มีเบอร์โทรด้วย
ปั้นสดใหม่อร่อยปลอดภัยทุกคำนะคะเบอร์โทรนะคะสั่งได้ 0816173324 0850192011
ขอบคุณ
แล้ว Facebook ลูกชิ้นปั้นสดเมืองช้างนะทุกคนก็สั่งได้ทั่วไทยนะ จำหน่ายทั้งปลีกส่งนะคะอร่อยต้องลองนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเตาย่างนะคะ เผาย่างด้วยระบบเตาอินฟราเรดนะคะ ปั้นเสร็จก็เอามาตรงนี้อีกใช่ไหมให้มันสุกใช่ไหม
ใช่ครับผมมาพักไว้ให้สุก
ปั้นครั้งละเยอะไหมเนี่ย
ปั้นครั้งละ1 กิโลครับผม
ปั้นครั้งละ1 กิโลนะคะวันหนึ่งเรา
อ่ะ 1 ถึง5 กิโลครับผม
1 ถึง 5 กิโลใช่ไหม
ขอโทษทีครับคุณ
นะคะ
1 ถึง 5 กิโลแต่ส่วนมากจะเริ่มต้นที่5 กิโลก่อน
5 กิโลก่อนใช่ไหมอ๋อนะคะ
ครับผม
เป็นคนที่ไหนเอ่ยอ่ะเอาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ลงวิดีโอ
เป็นคนสุรินทร์นี่แหละครับผม
เป็นคนสุรินทร์ใช่ไหม
ครับผม
นะคะบ้านอะไร
ครับผม
อยู่
อยู่อำเภอเมืองนี่แหละครับ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ
จังหวัดสุรินทร์
อ๋อ ค่ะทุกคน มีขายที่ไหนบ้าง
มีขายอยู่ที่ตลาดไหน ตลาดอำเภอเช้า แล้วก็ตลาดเทคโนเช้าครับผม
ตลาดอำเภอเช้าแล้วก็ เทคโนเช้า
ครับผม
อำเภอเช้าอยู่ตรงไหน
อำเภอเช้าส่วนมากจะอยู่ล็อก ยังไม่แน่นอนนะครับลูกค้าต้องเดินหานะครับ
นะ
บางทีก็ล็อกกลาง
แล้วทำไมพี่ตะวันไปไม่เห็นเลย
ก็พี่ตะวันเดินไม่เห็นนะครับผม
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วพี่ตะวันเดินไม่เห็นจริงๆ
เลยครับ
อยู่ชั้นบนหรือว่าอยู่ชั้นล่าง
อยู่ชั้นล่างครับผม
ชั้นล่างเหรอตลาดเช้า
ตลาดเช้า
ฝั่งเทศบาลหรือว่าฝั่งหัวนาฬิกา
ตลาดเช้า ตลาดเช้าคือ ที่เทคโนนะครับที่
อ๋อเหรอคะพี่แตงโมเธอขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ครับ เสาร์อาทิตย์แล้วก็บางวันจะขายที่ตลาดไนท์นะครับ
อ๋อบางวันจะขายที่ตลาดไหนอ๋อเขาจะได้ไปถูกไง
ครับ และก็บางทีก็เข้าค่าย
เข้าค่ายวิรวัฒน์
ครับ
อ๋อนะคะทุกคน
ทั่วนะครับ
ก็ ดูตาแล้วกันนะคะ เราสามารถที่จะสั่งทั้งปลีกทั้งส่งได้ที่ เพจ เฟซบุ๊กนะคะลูกชิ้น ชิ้นปั้นสดเมืองช้างนะคะ
ครับผม
ก็สแกน QR code ได้มี add ไลน์ด้วยใช่ไหม
ครับผม
พิเศษก็เราเข้าคนละครึ่งด้วยคนละครึ่งพลัส
ครับผม
นะครับ ทุกคนกิโลละ200 บาทนะคะ ก็ ค่ะทุกคน ก็มาแวะสั่งทานกันได้นะคะ
ครับ
ลูกชิ้นปั้นสดเมืองช้างไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดเหรอ
ยังครับผม
ยังนะคะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่ในสุรินทร์นี่แหละครับ
เนาะ อ๋อไม่ต้องไปนะกระจายอยู่บ้านเราก่อน
ครับอยู่บ้านเรานี่แหละครับ
บ้านเราจะได้รู้จักก่อน
ครับ
นะคะ ส่วนมากจะมีแต่ที่อื่นมาตีตลาดบ้านเรานะ
ครับอันนี้
ปั้นสดนะคะ
ครับผม
เอา
โอ้ย
ต้องชิมก่อนว่าสุกหรือยังเหรอ
ใช่ครับผมต้องชิมดูก่อนถามเชฟเรก่อนครับ
โอ้ เชฟสุกแล้วใช่ไหมคะเชฟ
โอเคครับแล้วนะโอเคครับ
<laughs> โอ้โห
จะมีฝ่ายทดสอบ
ต้องมีคนชิมก่อนกว่าจะเสร็จนี่ต้องอิ่มเลยใช่ไหม <laughs> ดูหน้าตาเชฟนะคะสุกแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันก็คืออันที่สุกแล้วนะคะเราสามารถที่จะทานสดได้นะทุกคน
ครับ ครับอิ่มเลยครับ อันนี้สุกแล้วครับ สดครับพี่ชิมดูก่อนหมูล้วนครับ
ทานสดได้นะคะ
เฮีย
ชิมก่อนค่ะชิมก่อน
ชิมดูก่อนครับเฮีย
อันนี้จ้ะ
ครับทางนี้ครับทางนี้
ชิมชิม
ชิมไหม
ชิมปั้นสดนะคะ
นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาสักสองไม้นะคะ
หมูล้วนไหมครับผมหมูล้วน ใช่
นี่นะคะ
หมูล้วนเลย
หมูล้วน ก็ ย่าง
เป็นไงเด้งไหม
เนยหรือว่าย่างธรรมดาลูก
ย่างธรรมดา
ย่างธรรมดาครับผม
ย่างธรรมดานะคะย่างธรรมดานะทุกคนนะ
ค่ะ
ไม้ละ10 บาทเท่านั้นนะทุกคนไม้ละ10
อร่อย
บาทเท่านั้นนะคะ
ขอสองไม้ค่ะได้เลยค่ะทานอร่อยนะคะพี่
ก็ สองไม้
ขอบคุณค่ะ
นะคะทุกคน ก็สนใจนะคะน้องเขาอยู่
สองไม้ได้เลยนะคะ เลย
ตลาด เขียวนะคะอยู่หน้าหอประชุมอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะก็มา ติดต่อซื้อกันได้เลยหรือว่าสนใจนะคะผลิตภัณฑ์หมูแท้ปลอดสารปลอดไฟอร่อยต้องลองนะคะบริการทำโรงทานในและนอกสถานที่ด้วยนะคะทุกคนจัดไปนะคะเบอร์โทร
ไปค่ะ
0
ก่อนแม่ชิมก่อนมาชิมก่อนแม่มาชิมก่อน
ก่อน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวต้องชิมแล้วค่ะ
แม่ต้องชิมค่ะ
แม่ต้องชิมแล้วค่ะ
ค่ะแม่ต้องชิมค่ะฝากรีวิวด้วยนะคะเพจเมืองช้างลูกชิ้นปั้นสดเมืองช้างค่ะ
นะ โอเค โอเคนะคะ อันนี้จะลงให้ประมาณพรุ่งนี้
ได้เลย
เที่ยงนะคะ
ได้เลยค่ะ
พรุ่งนี้เที่ยงนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะลูกชิ้นปั้นสดเมืองช้างค่ะ
นะคะ โอเคนะคะอันนี้เราลงวิดีโออ่ะหนูมีอะไรคุยก็ได้อ่ะ
ค่ะฝาก
สำหรับ 60,000 กว่าท่านที่ชมอยู่ช่องเรา
ว้าวสุดยอดเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะก่อนอื่นขออนุญาตแอดมินนะคะ วันนี้นะคะลูกชิ้นปั้นสดของเรามาเปิดที่ตลาดสดหน้าอำเภอเอ้ยไม่ใช่ตลาดเขียวเนาะนะคะตลาดเขียวหน้าอำเภอนะคะฝากเพจลูกชิ้นปั้นสดเมืองช้างด้วยนะคะของดีเมืองสุรินทร์ค่ะ
ของดีเมืองสุรินทร์นะคะ
ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
กูจะห้องบังก็
นะคะเจ้าของลูกชิ้นปั้นสดเมืองช้างนะคะมาได้นะคะทุกคนอยู่ตรงฝั่งนี้นะคะช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็ถือโอกาสมารีวิวลูกชิ้นปั้นสดเมืองช้างขอบคุณเจ้าของลูกชิ้นปั้นสดเมืองช้างด้วยนะคะที่อนุญาตให้รีวิวนะคะในวันนี้นะคะ
ยินดี ค่ะยิน
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะคะสนใจลูกชิ้นปั้นสดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา แล้ว แอดมินจะพาไปรีวิวใน อาหารในช่วงต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณลูกชิ้นปั้นสดเมืองช้างด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ มาได้นะคะทุกคน